พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่เราจะมาจัดกันวันนี้นะคะ ทำบุญนะคะ แล้วก็แบ่งไว้กินส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะทำเยอะนิดนึงค่ะ นั่นก็คือเนื้อผัดพริกหยวกนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ น้ำมันก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กระเทียม3หัว ใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ไม่มีก็กระเทียมจีนนะคะ เป็นเนื้อที่แม่อ้อยหมักนะคะ วิธีการหมักเนื้อเข้าไปดู ในคลิปได้นะคะ ในเวลาที่เราจะทำอาหารมันก็ง่ายค่ะ เวลาที่ เราหมักเนื้อเก็บไว้ เดี๋ยวเราใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ เนื้อเราก็เริ่มสุกไปประมาณ 70-80% แล้วค่ะแม่อ้อยก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ น้ำตาลตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ2 ช้อน น้ำมันหอยก็2นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเวลาที่เราหมักเนื้อเนี่ย คือเวลาเราผัดออกมาเนี่ยมันจะดูออกเลยค่ะว่าเนื้อนุ่มไม่นุ่มนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะโรยด้วยพริกไทยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ผักกันเลยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหยวกนะคะ แล้วก็แม่อ้อยเพิ่มสีสันด้วยเติมพริกแดงไปนิดนึงค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่กินเนื้อแบบก็ใช้เป็นหมูหรือไก่ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมดูนะคะ นี่นะคะ ดูเนื้อนะคะ เขาบอกว่าเนื้อนุ่มมากค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้พริกสุกนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ พริกเราก็สุกเรียบร้อย น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะ เนื้อแบบฉ่ำมาก ขอบอกนะคะ การันตีเลยค่ะว่าสูตรหมักเนื้อ สูตรนี้นะคะ นุ่มนะคะ เนี่ยเวลาเราทำกับข้าวก็แบบง่ายมากเลยค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ดูนะคะว่าน่ากินแค่ไหน เนี่ยเนื้อเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ สูตรหมักเนื้อของแม่อ้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เนื้อผัดพริกหยวกนะคะ หอมๆยั่วๆเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ